สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ money PS ในของวันนี้นะครับก็จะมาทำแบบสำรวจทำการหาเงินเข้าในของ TrueMoney Wallet สำหรับเพื่อนๆและพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่สนใจหาเงินเข้าในของ TrueMoney Wallet หรือจะเป็น Paypal นะครับ ก็สามารถหาได้จาก Website นี้เลยนะครับ yimresearch นะครับ ซึ่ง Website นี้ผมได้ทำคลิปวิธีในการสมัครนะครับเอาไว้แล้ว แล้วก็คลิปวิธีในการถอนเงินเอาไว้แล้วนะครับ สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลยนะว่าการสมัครสมัครกันยังไงนะครับ แล้วก็การถอนถอนเงินยังไงนะครับ และได้รับจริงหรือเปล่าอันนี้ไปดูได้เลยนะครับ ผมได้ทำคลิปเอาไว้ให้แล้ว ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทำแบบสำรวจกันนะครับ ซึ่งแบบสำรวจของผมก็มีตามนี้เลยนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะครับ การถอนของเขามันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย แล้วก็จ่ายเงินได้จริงนะครับ แล้วก็ในของ Website นี้ทำมานานแล้วก็ยังจ่ายเงินตามปกตินะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับ โอเค เราก็มาในของตรงสามขีดนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปล็อกอินก่อนนะครับ ก็มามีทั้งของ อ่า การสมัครนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบเนาะ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าผมพูดตรงไหน ผิดหรือว่าขัดข้องไปต้องขออภัยด้วย ตอนนี้คือรู้สึกว่า เจ็บลิ้นมากเลยครับนะ โอเค แล้วเราเข้ามา สู่ระบบ กันดีกว่านะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งมันมีการสมัครด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีการสมัครก็ไปสมัครได้นะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค เข้าสู่ระบบเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ พอทุกคนกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรา ตอนแรกนะครับ ถ้าเราใช้อะไรนะครับ ในการสมัครเราก็ใส่เข้าไป อย่างเช่นเราใช้ Facebook นะครับ เราก็ใช้ Facebook เข้าสู่ระบบ แต่ถ้าเราใช้ในของอีเมลนะครับ ก็ให้เราอีเมลในของ Google นะครับ ก็ให้เราเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลของ Google นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือตอนแรกที่เราสมัครนะครับ เราสมัครด้วยการกรอก อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เราก็ใส่ตามจำนวนนี้นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ให้กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ นี่ครับ จะมีช่องเข้าสู่ระบบนะ หรือถ้าเราเข้าสู่ระบบด้วยทำการอีเมล ก็ให้เรากดไปที่อีเมลของเรานะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ พอทุกคนนะครับทำการเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในของหน้านี้เลยนะครับ ก็มันไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ในของ Website นี้ก็แค่ทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามแค่นี้เองนะครับ นี่ครับ ก็กดไปที่สามขีดกันเลยนะครับ ทุกคน กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคะแนนของทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นคะแนนของทุกคนนะครับ ว่าเรามีกี่คะแนนเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก คะแนน ถ้าจะแลกเงินแลกได้ไหม ยังแลกไม่ได้นะครับ อ่ะกดไปที่แลกของรางวัลนะครับ อ่ากดไปที่แลกของรางวัลนะฮะอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูของรางวัลก่อนมันอยู่หน้าไหนแล้วครับจำไม่ได้นะครับ น่าจะไม่ใช่แลกของรางวัลนะ <laughs> โอเคโอเคผมเข้าผิดครับนะฮะ โอเค โอเคนะครับอ่าถ้าเราจะดูของรางวัลนะฮะเราต้องมาดูตรงนี้นะครับว่าเราจะแลกเงินต้องแลกยังไงบ้างนะครับ <laughs> นี่ครับให้เรากดไปที่สามขีดนะครับแล้วก็ให้เรามาตรงที่ของรางวัลตรงนี้นะเมื่อกี้ผมเข้าผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับให้เราเข้าไปตรงที่ของรางวัลนะฮะให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีจำนวน อุ้ย อุ้ยเขาเขามีให้เราแลกหนึ่งร้อยได้แล้วนะครับเออ ว่าผมเพิ่งรู้นะเนี่ยไม่ได้มานานมากนะครับเขาให้เราแลกหนึ่งร้อยบาทได้แล้วนะครับเออ เมื่อก่อนนี้มันแลกเอ่อสี่ร้อยบาทนะฮะแต่ตอนนี้เขาให้แลกหนึ่งร้อยบาทได้แล้วนะครับเออ ก็ลองมาทำดูนะครับมันแลกเงินได้จริงนะครับ ก็มันแลกของ PayPal ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือเก้าร้อยบาทนะครับก็จะกินค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับในของ PayPal นะครับแต่ถ้าลองถอนเข้าในของ TrueMoney Wallet นะครับนะ ก็ตามนี้ครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะแต่ถ้าเราเอาไปเติมในของอ่าตัวแอป TrueMoney Wallet Add TrueMoney Wallet ก็กินค่าธรรมเนียมเหมือนกันก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเขาจะเอารหัสบัตรมาให้เรานะครับประมาณสิบสี่ตัวนะให้เราไปใส่เนาะซึ่งในของตัวแอป TrueMoney Wallet ก็อาจจะกินค่าธรรมเนียมค่อนข้างเยอะนะครับก็ให้ทุกคนคิดดูว่าจะถอนเข้าไหนหรือจะถอนเข้าในของ เบอร์โทรศัพท์ เอ ไอ เอส ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อก่อนนะครับในของ TrueMoney Wallet ตรงนี้นะครับก็คือมันมีถอนอ่าแค่สี่ร้อยบาทใช่ไหมถ้าเรามีไม่ถึงเราก็ก็จะไม่สามารถถอนได้แต่ตอนนี้นะครับเราสามารถถอนหนึ่งร้อยบาทได้แล้วเข้าในของ TrueMoney Wallet นะครับ ใช้ทั้งหมดประมาณห้าร้อยคะแนนนะครับถ้าเราจะถอนหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยคะแนนแต่ถ้าเราจะถอนสี่ร้อยบาท เราจะต้องใช้ทั้งหมด สองพัน คะแนนนะครับก็ราวๆประมาณนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาในของการทำแบบสำรวจกันดีกว่านะครับก็ยังไม่ได้ทำเลยนะฮะแบบสำรวจก็จะมีทำแบบสำรวจในของทั่วไปนะครับ แบบสำรวจทั่วไปนะครับ มาทำแบบสำรวจกันเลยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาเลยโอเคโอเค <laughs> โอเลยเฉยเลย <laughs> เจ็บลิ้นมากครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ให้เรากดไปที่ทำแบบสำรวจเร่งด่วนนะครับเนื่องว่าเนื่องจากว่าแบบสำรวจทั่วไปของผมนะฮะมันผมทำเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่แบบสำรวจเร่งด่วนนะครับก็กดเข้าไปนะฮะ ปึ๊บนะครับ ก็จะมีนะครับแบบสำรวจให้เราทำนะครับ มีทั้งหมดสาม อันนะฮะ ก็คือแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับ แล้วก็แบบสำรวจทั่วไปนะครับ แล้วก็แบบสำรวจสำหรับเล่นดวงนะครับ ก็ให้เรามาดูได้นะครับ แต่ละอันนะฮะ โอเค ผมจะกดไปที่แบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะฮะ อันนี้คือเฉพาะนะครับ ของผมนะฮะ แล้วแต่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็มาทำได้นะ มันนี้ถ้าเราทำแบบสำรวจนะครับ ถ้าเราทำผ่านเราจะได้อยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน แต่ถ้าเราทำไม่ผ่านก็อาจจะไม่ได้ หรืออาจจะได้แค่นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นในของแบบสำรวจ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่า มันหายไปไหนแล้ว ถ้าเป็นในของแบบสำรวจทั่วไปนะครับ อ่า ถ้าทุกคนทำนะฮะ แบบสำรวจในของทั่วไปนะครับ เราจะทำผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เราก็จะได้คะแนนเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเราทำผ่านเราก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ ถ้าทำไม่ผ่านก็ไม่ได้ อ่า ก็จะได้คะแนนน้อย ถือว่าได้คะแนนไหม ได้คะแนนทุกครั้ง แต่ว่าได้น้อยนะครับ ถ้าเราทำไม่ผ่านนะ ส่วนเฉพาะกลุ่มอันนี้เราทำไม่ผ่านเราก็จะไม่ได้ แล้วก็ถ้าเราทำผ่านเราก็จะได้นะครับ ก็เราๆประมาณนี้ให้ทุกคนลองมาทำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาทำในของแบบสำรวจ ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ฉันได้ทำการอ่านและยอมรับข้อตกลงแล้วนะครับ แล้วก็กดฉันต้องการเข้าร่วมนะครับ โอเคนะครับ ทำการกดเข้ามาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็รอสักครู่ให้มันโหลดก่อนนะครับ แบบสำรวจแต่ละอันมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ คุณอายุเกิน สิบแปด ปีใช่ไหม ใช่ครับผม อะไรผมก็เลือกส่งๆไป <laughs> ตอบมั่วๆซั่วๆไปครับ <laughs> อันนี้คือ เอ่อ <laughs> ตอบมั่วๆซั่วๆไปครับผม <laughs> แต่ไม่รู้ว่าตอบมั่วๆแบบนี้คือจะ จะผ่านไหม เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูกันนะครับ <laughs> ว่าตอบแบบสำรวจมั่วๆซั่วๆแบบนี้ไปไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ลองให้ทุกคนดูนะครับนะ โอเค อ่ะ สามนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ อ่ะ ทำไมมันมีแต่อันเดิมๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยว เอ้ย โอ้โห แบบสำรวจมันก็ ทำให้เรางงเหมือนกันนะเนี่ย ไปกดเข้าไปครับ กดอะไรก็กดเข้าไปนะ รับประกันอะไรอะไรก็ จะลองตอบแบบสำรวจมั่วๆให้ทุกคนดูนะครับว่า มันจะผ่านไหมนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ อะไรนะเขาบอกว่ารายละเอียดแบบสำรวจความคิดเห็นของคุณความยาวเฉลี่ย ยี่สิบ นาทีนะ แต่ว่าโอ้อันนี้เขาให้เราตอบเฉยๆเนาะเราต้องไปทำอีกนะครับอืม ซึ่งการทำแบบสำรวจอันนี้มันอาจจะค่อนข้างต้องใช้เวลาสักหน่อยนะฮะ โอเค ก็ตอบไปเรื่อยนะครับดำเนินการประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยนะครับอืมมันก็ขั้นยาวนะ ก็ตอบมั่วๆเข้าไปนะครับมันเยอะนะครับก็ถ้าใครมีเวลาว่างก็มาทำได้นะ <laughs> อันนี้นะครับเอออันนี้นะครับของผมนะคือผมตอบมั่วครับเออก็ไม่ได้คะแนนแต่ถ้าเราได้คะแนนคะแนนจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้คะแนนนะครับนะฮะคือมันยาวเกินไปมันยาวเกินไปสำหรับผมผมไม่ค่อยมีเวลาทำส่วนมากผมจะทำแบบสำรวจง่ายๆนะครับก็คือทำเฉพาะอันนี้เท่านั้นแบบสำรวจทั่วไปอันนี้มันทำง่ายอันนี้มันทำง่ายมันทำไม่ยากนะครับแค่กดแป๊บเดียวครับประมาณ สองถึงสาม นาทีแค่นี้แหละนะครับเออแต่ถ้ามันมีแบบสำรวจก็ทำสักประมาณหนึ่งนาทีอะไรแค่นี้แหละก็ได้คะแนนมาแล้วนะครับเนาะ ส่วนในการเชิญเพื่อนนะครับก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างมันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนนะครับนี่ครับ มันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนนะครับเพื่อรับคะแนนก็ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับถ้าเราทำการแนะนำเพื่อนเราจะได้รับคะแนนด้วย พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่วิธีการแนะนำนะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ วิธีในการแนะนำนะครับก็จะมีลิงก์ของเรานะครับเอาไปให้เพื่อนๆทุกคนสมัครนะครับถ้าเขาสมัครมาแล้วก็เขาทำแบบสำรวจเราก็จะได้คะแนนด้วยจากในการแนะนำเพื่อนๆก็ราวๆประมาณนี้นะครับเนาะ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับในของ Website นี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับไม่วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะในของ Website นี้ก็มีการอัปเดตมาใหม่เรื่องในการถอนเงินสามารถถอนเงินหนึ่งร้อยบาทเข้าในของ TrueMoney Wallet หรือจะเป็นในของบัตร เอ ไอ เอส ก็ได้แล้วนะครับผม โอเคยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ